ผู้ลงทุนท่านใดนะคะที่ตัดสินใจจะเลือกลงทุนในงบประมาณ 8,900 บาท นี่คือของแถมที่คุณจะได้รับไป สวัสดีค่ะ พี่รมนาสว่างล้ำค่ะ CMO บริษัท Foodamoment จำกัด ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ทำเลและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการลงทุนแฟรนไชส์ที่มีประสบการณ์มามากกว่า 12 ปีนะคะสำหรับวันนี้ค่ะผู้ลงทุนท่านใดนะคะที่ตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกลงทุนในงบประมาณ 8,900 บาท นี่คือของแถมที่คุณจะได้รับไปในแฟรนไชส์ตัวนี้ค่ะ คุณจะได้รับของแถมฟรี 24 รายการค่ะ นั่นก็คือในส่วนของ kiosk ไซส์ SS นะคะ ขนาด 100 คูณ 55 คูณ 223 เซนติเมตรค่ะ คุณจะได้รับลูกชิ้นสูตรต้นตำรับหรือว่าลูกชิ้นจัง 10 กิโลกรัมนะคะ ลูกชิ้นสูตรกรอบ 10 กิโลกรัมค่ะ ได้น้ำจิ้ม 5 กิโลกรัม ถุงใส่ลูกชิ้น 1 แพ็ค ถุงหูหิ้ว 1 แพ็ค ถุงซิปสำหรับการใส่น้ำจิ้ม 1 แพ็คค่ะ กล่องสำหรับการใส่ลูกชิ้นจาง 20 ใบ ผ้ากันเปื้อน 2 ผืน ไม้เสียบขนาด 7 นิ้ว 1 แพ็คค่ะ กรรไกร 2 อันค่ะ กรวยกรอกลูกชิ้น 1 ชิ้นค่ะ กระชอนตักกาก 1 ชิ้น กระชอนทอด 1 ชิ้น กระบอกใส่ไม้จิ้ม 1 ชิ้นค่ะ กระบอกใส่กรวยกรอก 1 ชิ้น ขวดใส่น้ำจิ้มจำนวน 2 ขวดด้วยกันนะคะ ชามรองและตะแกรงกองรวด 1 ชิ้น ตะกร้าใส่น้ำจิ้ม 1 ใบ ตะกร้าหูเกี่ยว 2 ใบสำหรับการใส่ถุงหรือแพ็กเกจต่างๆนะคะ ที่คีบลูกชิ้นจำนวน 2 อันค่ะ ถาดพร้อมตะแกรง 1 ชุดที่ใช้ในการเสด็จลูกชิ้น และถาด 40 คูณ 30 เซนติเมตรนะคะ นี่คือของแถมทั้งหมด 24 รายการที่เรามอบให้กับคุณลูกค้านะคะ ในส่วนค่าจัดส่งนั้นค่ะสำหรับลูกค้าที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเราจัดส่งให้ฟรีนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ตามต่างจังหวัดค่ะ เราจะคิดค่าจัดส่งตามระยะทางไปกับกิโลละ 6 บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจ kiosk ตัวนี้นะคะ หรือเคาน์เตอร์ตัวนี้สามารถติดต่อสอบถามได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ EP นี้ลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ